反义词 คำตรงข้าม ภาษาจีนพื้นฐาน คำศัพท์หนึ่งพยางค์ ตอนที่ 5 ค่ะ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ 旱涝 旱涝 旱 น้ำท่วม 涝 แห้งแล้ง 去存 去存 去 จากไป 存 ดำรงอยู่ 恩怨 恩怨 恩 บุญคุณมิตรภาพ 怨 กล่าวโทษ แค้นเคือง 喜悲 喜悲 喜 ปลื้มปิติ 悲 เศร้าโศก 松紧 松紧 松 ผ่อนคลาย 紧 เคร่งครัด 坐立 坐立 坐 นั่ง 立 ยืน 邪正 邪正 邪 เอียง 正 ตรง 生死 生死 生 เกิด 死 ตาย 警匪 警匪 警 ตำรวจ 匪 ขโมย โจร 文武 文武 文 อ่อนโยน สุภาพเรียบร้อย อู่ รุนแรง 同异 同异 同 เหมือนกัน 异 แตกต่าง 逃追 逃追 逃 หลบหนี 追 ไล่ตาม 减添 减添 减 ลดน้อยลง เทียน เพิ่มขึ้นมา 盛衰 盛衰 盛 เจริญรุ่งเรือง 衰 ถดถอย 存亡 存亡 存 มีชีวิตอยู่ 亡 ถึงแก่กรรม 雅俗 雅俗 雅 สวยงามสูงส่ง 俗 ธรรมดา 喜忧 喜忧 喜 มีความสุข 忧 เป็นทุกข์ 扬 ปี้ 扬 ปี้ 扬 แผ่กระจาย โปรย ปี้ ป้องกัน หลีกเลี่ยง 首末首末首 เป็นอันดับแรก 末 ไม่สำคัญ 劳逸劳逸劳 เหน็ดเหนื่อย 逸 สบายใจ 竖横竖横竖 แนวตั้ง 横 แนวขวาง 水火水火水 น้ำ 火 ไฟ 钝锐钝锐钝 ทื่อไม่คม 锐 คมแหลม 敌友敌友敌 ศัตรู 友 มิตร หรือว่าเพื่อน 通堵通堵 通 ผ่านทะลุถึงกัน 堵 ติด อุดตัน 你我你我你 เธอ 我 ฉัน 聚散聚散聚 รวมตัวชุมนุม 散 กระจายแยกย้าย 偏正偏正偏 เอียง 正 ตรง 曲直曲直曲 งอโค้ง 直 ตรง แนวดิ่ง สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ 再见。